สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับโยเกิร์ตอีกเช่นเคย วันนี้โยเกิร์ตนำความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นมาให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกัน วันนี้เราก็อยู่กันที่ กลุ่มทอผ้าบ้านวังทอง ซึ่งตั้งอยู่ที่ เลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ที่ สิบสาม บ้านวังทอง ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ โดยผู้นำกลุ่มคือคุณกัญญาปทุมสูตรค่ะ
สวัสดีค่ะกัลยาปทุมสูตรนะคะ เป็นประธานกลุ่มทอผ้าบ้านวังทอง ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ สิบสาม ตำบลจระเข้สัมพันธ์ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีของเราค่ะ กลุ่มทอผ้าบ้านวังทองของเรามาจากภูมิปัญญาบรรพบุรุษ ตั้งแต่เนิ่นนานผ่านมา สองร้อย กว่าปีที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่รุ่นทวด รุ่นยาย รุ่นแม่ แล้วก็มาทอผ้าเปลี่ยนจากทอกี่มือเป็นกี่กระตุกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และก็กัลยาเป็นประธานกลุ่มทอผ้าบ้านวังทองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยการทอผ้าของเราเริ่มจากหมู่เดียวก็คือหมู่ สิบสาม บ้านวังทอง แล้วก็เชื่อมโยงชีวิตวิถีชุมชน หมู่หนึ่ง บ้านหนองบัว บ้านวังหลุมทอง หมู่สอง แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงอีก ยี่สิบเก้า หมู่บ้าน รวมสมาชิกทั้งหมด สี่ร้อย สี่สิบห้า คน ซึ่งสมาชิกของเราก็จะมีทั้ง ในอำเภออู่ทอง และก็เขตใกล้เคียง รวมเป็นเครือข่ายทอผ้ากี่กระตุก เป็นกลุ่มทอผ้าบ้านวังทอง
ต่อไปนะคะ เป็นประเภทผ้าทอที่กลุ่มผลิตจำหน่ายนะคะ หนึ่ง ผ้าชุดมัดหมี่ลายสายฝน เพ้นลายสีไม่ตกไม่หดซักรีดง่ายอายุการใช้งานนานค่ะ สอง ผ้าชุดมัดหมี่สีตะกอ ผ้ามัดหมี่น้ำไหลค่ะ สาม ผ้าชุดมัดหมี่ลายเปลือกไม้สายรุ้งค่ะ สี่ ผ้าชุดมัดหมี่ลายสายฝน ห้า ผ้าชุดมัดหมี่สอดดิ้น หก ผ้าชุดมัดหมี่พิเศษ เจ็ด ผ้าสโลง แปด ผ้าขาวม้า เก้า ผ้าถุงมัดหมี่ ผ้าถุงสอดดิ้น สิบ ผ้าถุงจกไหม และ ผ้าไหมค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะ สามารถติดต่อสั่งซื้อหรือเข้าไปรับชมที่ศูนย์ได้เลยค่ะ สามารถติดต่อได้ทางที่ เฟซบุ๊ก ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะคะ ชื่อว่า กัญญาผ้าทอค่ะ และเพจกัญญาผ้าทอเช่นกันค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ เก้า หรือ ศูนย์ สาม ห้า ห้า เจ็ดห้า สามศูนย์แปด ค่ะ ชื่อคุณกัญญาปทุมมาสูตรนั่นเองค่ะ กลุ่มทอผ้าบ้านวังทองตรงกับหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้แก่ ข้อที่สอง ระเบิดจากข้างใน คือจะทำการใดก็ตามจะต้องพัฒนาบุคคลในองค์กรในกลุ่มของเราก่อน โดยบุคคลนั้นต้องมีความพร้อมเชื่อมั่นและศรัทธา และเข้มแข็ง เมื่อบุคคลนั้นพร้อมแล้วจึงจะมาสร้างทีมที่เข้มแข็งค่ะ ข้อที่สาม แก้ปัญหาจากจุดเล็กคือ ผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้น เช่นสถานการณ์น้ำท่วม ทางศูนย์ก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องของน้ำท่วมมาแล้ว ก็จะทำบันไดกั้นน้ำ เพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าไปมาก แต่อาจจะมีซึมเข้ามานิดๆค่ะ และในการส่งผ้าทอ คือใช้นำรถออกไป ก็จะมีทหารคนในกลุ่มช่วยกันนำส่งตามออเดอร์ค่ะ แล้วก็จะมีรถตู้ประจำทางมารับไปส่งตามสถานที่ต่างๆค่ะ และข้อที่ ยี่สิบ ค่ะ ความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกัน สาเหตุที่ทำให้องค์กรเจริญก้าวหน้า คือคนในกลุ่มมีความซื่อสัตย์สุจริต มีความจริงใจต่อกันค่ะ และนอกจากนี้ตำบลจระเข้สามพันก็ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่น่าสนใจ เช่น ผลิตภัณฑ์ไม้กวาดทางมะพร้าว ซึ่งอยู่ที่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า สาม เก้า เก้า ค่ะ ต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์แชมพูสมุนไพร จากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแชมพูสมุนไพร โดยคุณมาลีเลียงชนะวัฒน์ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ สาม ห้า ห้า หก สี่ แปด ห้า สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง หก เก้า ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปกล้วย โดยกลุ่มแม่บ้านจระเข้สามพันค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าทอพื้นบ้านค่ะ หรือผ้าขาวม้า โดยคุณสะอาดจันทร์ ติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ สาม เก้า หก สาม ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์งอบปักลาย โดยคุณประนอมแผนสมบูรณ์ค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง หก สอง เก้า แปด หก ค่ะ หมู่บ้านจระเข้สามพันนะคะ ก็จะมีโฮมสเตย์เรือนไทยงามแม่น้ำจระเข้ตั้งอยู่ที่ตำบลจระเข้สามพันนั่นเองค่ะ และสุดท้ายเป็นผลิตภัณฑ์เสื้อจระเข้สามพันโดยคุณลำพองศรีเฮรา สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก นั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับภูมิปัญญากลุ่มทอผ้าบ้านวังทอง และผลิตภัณฑ์ต่างๆของตำบลจระเข้สามพัน ครั้งหน้าโยเกิร์ตจะพาทุกคนไปที่ไหน และจะพารับชมผลิตภัณฑ์อะไรอีก รอติดตามโยเกิร์ตครั้งต่อไปนะคะ วันนี้โยเกิร์ตขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ